สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Luca LO Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนได้อะไรมาวะเนี่ยอ๋อบัตรขาวเฮ้ย เอ๊ะ ให้บัตรขาวมาเพื่ออะไรล่ะนี่ หรือว่าเป็น เฉพาะ ทุกๆวันจันทร์เหรอ ไม่รู้สิ แต่ก็นั่นแหละนะ ก็ได้บัตรขาวมาครับ ก็ยัง ผมแนะนำตัวเองไปถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ครับมาลุ้นกันต่อดีกว่าเนาะ ใครดูผมมาถึงตรงนี้ก็คงแบบเบื่อผมแนะนำตัวจะแย่อยู่แล้วอะเนาะคิดว่านะ ก็เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะครบ อีกเยอะเลยดีกว่าโอ้โหไม่เยอะเท่าไหร่ก็นั่นแหละครับผมนะอัปเดตชีวิตกันหน่อยไม่ใช่แล้วเอ้ยหาเรื่องถ่วงเวลา ไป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  เข้าไปเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ไปใช้บัตรขาวก่อนครับ กดผิด เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เปิดฉากมาก็ ห่วยแตกซะแล้ว ช่างมันไปเลย ทุเรศมาก เดี๋ยวก่อนนะ Parallel Time Layer Cat Time โอ้โห วิ่งไกลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็น่าไม่ได้ไกลมากครับ โชคดีไป ก็ครับ ทั้งสองคนก็บาดเจ็บกันเนาะ ว่ายังไงว่าไงครับ ทั้งสองคนเป็นไงบ้างอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ก็ครับ ก็คงหลับยาวครับ ไปสักพักหนึ่งเลยครับ ก็นั่นแหละนะ ให้พวกเขานอนไปครับ แต่ก็ดีแล้วที่ทุกคนโอเคเนาะ อือหือ อ่าฮะ อ่าฮะ อะไรน้องอะไรเนี่ย อือฮะ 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 ก็ ครับเออ ติดติดเห็นนะโกโกะแปลงร่างเท่ครับเลยอยากเป็นแบบนั้นมั้งเรียบร้อยเลยอืม อ่าฮะอ่าฮะ In honor of your victory ฮะ why don't you show us how it's done ฮะ Victory Pose ครับ เออ Save the day ด้วยโอ้โห เอลโด นักดาบพเนจรได้ช่วยวันนี้ไว้อีกครั้งได้ช่วยโลกนี้ไว้อีกครั้งเออทำนองนั้น เครียดเลย ครับ พอเหอะ ก็ครับเอาเฮ้ยตื่นแล้วเหรอ เออ ก็คือแบบเราทำเสียงดังใช่ไหมน้องบอกเอ้ยเงียบๆไป เออแล้วก็มาเรียกแบบเรียกเออเด็ก เมเดนอีกสองคนอะไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่าฮะ เออมาเยอะครับอ่าฮะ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  อ่าฮะ อ่าฮะ save อ้าว พูดแบบเดียวกับเอลโดเป๊ะ อือ อ่าฮะ เออก็คือแบบก็เข้าใจอะเนาะว่าน้องแบบว่า ทำได้ดีครับเออก็มีความมั่นใจเป็นของตัวเองก็คงก็ดีแต่ไอ เซนเซย่าของเราอยากรู้ว่าน้องทำไปเพื่อ อือฮะ อือฮะ So why you risk your life ครับผมก็คือน้องไม่ได้เลือกที่จะเป็น vessel อยู่เอ้ยเป็นภาชนะของเทพอยู่แล้วเนาะแล้วการให้เทพเข้ามาสิงสู่ในตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะก็อย่างที่ผม แนะนำเอ้ยไม่ใช่พูดไปเนาะว่าคนเราก็เหมือนกับน้ำที่เต็มแก้วแล้วอะเออพอแบบรับพลังของเทพเข้าไปก็แบบเหมือนอัดมวลสารเข้าไปอีกอะโอ้โห สุดๆ แถมยิ่งไปกว่านั้นคือพลังของเทพศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมล่ะ แล้วร่างกายเราอะมันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย <laughs> ร่างกายเรานี่เต็มไปด้วยมลทินอะโอ้โหโดนพลังงานชำระล้างอีกต่างหากโอ้โหคือสรุปคืออันตรายอะ อันตรายมากครับการรับพลังของเทพเจ้าเนี่ยอืม อืม ไอ้เปียกก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยนายเอ้ยเธอน่ะทำไมถึงต้องทำถึงขั้นนั้นด้วย อืม อ่าฮะ เอาไม่ได้คิดเรื่องนั้นอ้าวสั่งงั้นเลย อือฮึ อ่าฮะมัน ก็คือถึงแม้น้องจะไม่ได้เลือกเส้นทางนั้นแต่น้องเลือกเส้นทางในการปกป้องผู้คนอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็แบบ เหมือน ถึงแม้สองเส้นทางนี้จะไม่ได้เป็นเส้นทางเดียวกัน และ เออ พูดยังไงดีถึงแม้จะไม่ใช่เส้นทางเดียวกัน แต่มันก็บรรจบ กันนะจุดๆนั้นอ่ะเอออืม อือฮึอ่า thing อ่าฮะ ประมาณนั้นแหละเออ ไม่มีอะไรไปมากกันมากกว่านั้นครับ อ่าฮะมันเป็น why for to this position ก็คือน้องเอ้ยไม่ใช่เซนเซย่าของเราก็เลยแบบก็คือ มา พูดประสบการณ์ตัวเองให้ฟังครับก็คือแบบชีวิตเขาห่วยแตกมาทั้งชีวิตนะเขาก็เลยแบบโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างครับว่าเอ้ยทำไมชีวิตเขาเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเออ ทำนองนั้น แล้วก็คือแล้วก็เกลียดโลกนี้ครับเพราะว่าโลกนี้เป็นคนทำให้เขาอยู่ในสภาพอย่างนี้ประมาณนั้น อือฮึ อือฮึ ครับก็คือแบบ โดนโดนมาตลอดอะแทบหาอะไรดีๆไม่ได้เลยนะ อ่าฮะ ถึงขั้นที่แบบว่าไม่อยากเกิดมาเออ เกลียดการเกิดมาของตัวเองหรือเปล่าทำนองนั้นนาโคโคถามเนาะ ก็คือสมัยนี้ มันก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะที่แบบว่าเออตัวเราเป็นคนที่แบบว่า ไม่ดีอะหาอะไรดีไม่ได้เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะ พอเกิดลูกออกมาแล้วลูกมันจะดีกว่าเราไหมอะไรเงี้ยคงเลี้ยงลูกดีให้ดีไม่ได้อะไรเงี้ยเลยเลยอย่าให้กำเนิดลูกเลยทำนองนั้นอ่ะเออ อืม อืม But I think everyone would be been better off ครับผมก็คิดทำนองนี้เลยครับว่าเออทุกคนโลกนี้มันจะสูงขึ้นถ้าเกิดฉันไม่ได้เกิดมาอะไรทำนองเนี้ยโห อืม อืม ฮะ you leave me no choice เหรอ รูปผัว โอโอนะโอโอ นายทำได้ดีแล้วเด็กน้อยเอ้ยโอ้ไม่ต้องห่วงนะโอ้ยตอนนี้เธอไม่เป็นไรแล้วนะโอ้ยฉัน แล้วก็นายก็ได้ช่วยฉันไว้ด้วยนะเออเรียบร้อยเลยครับโดนไปเต็มๆครับปวดหัวเลย เรียบร้อยโอ้โห เออถึงแม้จะทำเหมือนไอ้ เหมือนเซนเซย่าเป็นเด็กแต่ว่าสิ่งที่เธอพูดไปเมื่อกี้ ถือว่าถูกต้องนะเออเพราะไอ้หมอนี่ก็ช่วยเราไว้จริงๆครับไม่มีไอ้หมอนี่ก็คงไม่รอดกันทุกคนนะนะ อืม และไอ้หมอนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อของไอ้หน้าหล่อของโลกนี้ตายโดยตาหลับเนาะเพราะว่ามีคนแบบสามารถส่งเจตจำนงต่อผ่านต่อไปให้ผู้รับได้นะอะไรทำนองนั้น อืม นี่ก็คือก็นี่แหละนะก็มาพร่ำบ่นความดีความชอบของไอ้เปียกครับเออ เออ นั่นแหละผมก็คำๆแล้วล่ะอือฮึเออ อือฮึอ่าฮะ อ่าฮะ ครับ สนิทกันดีนะพวกนี้อือฮึ อือฮึ อ่าก็คือครับเหมียวใหญ่ว่าไงข้างนอกเป็นไงมั่งครับอืม ก็คือต้องขอบใจพวกเราจริงที่นี่ปลอดภัยครับอ่าฮะ อ่าฮะ and I believe will recover to all the sometime ก็คือ สัตว์เทพ เดี๋ยวสัตว์เทพจะเออนี่นะ ก็คงจะกลับคืนมาเป็นปกติในอีกไม่ช้าทำนองนั้นอ่าฮะ อ่าฮะ That however อ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ เออ ก็คือแบบตอนนี้ปัญหาก็คือไอเนี่ย สัตว์เทพคือเขา อ่อนแอใช่ไหมล่ะแต่ปัญหาคือทำไมถึงอ่อนแอล่ะอืม ที่ผมไม่เรียกสัตว์ปีเหมียวปีกแล้วเพราะว่าเท่าอย่างที่เห็นน้องว่าไม่น่าใช่อ่ะน่าจะเป็นคนละคนกันอืมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเรียก สัตว์เทพตัวนี้ ไปว่าอะไร ครั้งที่แล้ว อืม ก็เลยเรียกสัตว์เทพไปแล้วกันเนาะอืม เออเฮ้ยอ่าฮะ The continent is in its current state is sunken to โอ้โหพอเห็นคำว่า continent นี่คือคิดถึงไอ้นี่เลยครับ <laughs> อะไรแล้วนะ ชื่อเกมอะไรแล้วนะ Champion of the Continent อ่ะเออ ครับผม ลายนั้นก็คือยังไม่จบเนาะไม่รู้จบเมื่อไหร่ อืม ผมน่าจะไม่ได้เล่นเกมนั้นมาปีหนึ่งแล้วมั้งยังไงก็จะกลับมานี่ดีกว่าอ่าฮะอ่าฮะฮะ completely selfless อ่าฮะ precisely อ่าฮะ it would be อ่าฮะ vulnerable อ่าฮะ anything to have ก็คือตอนนี้ครับ อาณาจักรแห่งนี้นี่คืออยู่ในระดับที่อ่อนแอที่สุดแล้วครับ เพราะไม่มีผู้พิทักษ์เนาะเออ อืม อืมอืม อ่าฮะ But we know has ally with them in hope of the destroying Shin อืม ก็คือเรื่องนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเราจะไปหาสเปกเตอร์แล้วสเปกเตอร์ คือเข้าร่วมกับไลเนาะเพื่อจัดการเมืองจีนนะ Yet ฮะ we have no way to stop ครับ ไม่รู้จะจบเรื่องนี้ยังไง อืม Consider ฮะฮะ is to be a ninja อือฮึ อ่าฮะ sound like no choice but had to อ่าฮะ like we original อ่าฮะ ก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้ ไม่มีแผนอะไรเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือไปเปจิงก่อน เออ อือฮึ อ่า โอเค แล้วในระหว่างทางไปเปจิงก็เราก็จะแวะหมู่บ้านด้วยนะ อืม อืม อ่าฮะ เอ้าน้องก็ตื่นแล้วครับ ก็คือเราจะกลับหมู่บ้านแล้วจะไปดูว่าหมู่บ้านเป็นไงมั่งครับ แล้วคาโมเมะก็บอกว่าไปด้วย อืม อืมฮึ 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 But I didn't scratch my beautiful skin so I need some time to live ฮะเออ อือฮะ อ่าฮะ I don't know what you ฮะฮะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ sense before ครับผม ก็คือนั่นแหละ สรุปคือเราจะกลับไปที่หมู่บ้านก่อนเนาะแล้วก็จะไปเพิ่ม แนวป้องกันให้หมู่บ้าน เพิ่มเสริมเพิ่มความแข็งแกร่งให้หมู่บ้านเพื่อรับกับสงครามที่กำลังจะมาถึงนะ อืม อืมไป ครับ มันต้องมีมิวสิกวิดีโอตลอดสินะเนี่ย อ้าว หยุดคิดไม่ได้เลย Why did Lord Lai withdraw his troop เออ ใช่ ทำไมไลถึง จู่ๆก็ถอยไปเฉยเลยครับ เออ งงมาก อืม เออ คือเหตุผล คือตรงนี้มีแต่คำถามทั้งนั้นเลยทำไมจู่ๆถึงถอยไป ทำไมถึงไอ้นี่ อยากทำลายที่นี่ อืม เดี๋ยวก่อนนะ he could easily done it เหรอ ก็คือการที่จะทำลายที่นี่นี่คือเขาสามารถทำลายมันได้ง่ายๆเลยเหรอ กำลังจะบอกว่า เหมือนกับว่าเป็น decoy เหรอ คือจงใจให้เรามาอยู่ที่นี่เหรอ ประมาณนั้นปะ อืม And moreover it is really necessary for him to go there เออ ใช่ แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ไลจะมาที่นี่ด้วยตัวของตัวเองอ่ะ เออ หนึ่งคือเขาสามารถ คือทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ สองคือถ้าเกิดเขาอยากจะทำจริงๆอ่ะ มันง่ายกว่าพลิกฝ่ามือสำหรับเขาอีก แถมเขาไม่จำเป็นต้องมาดูงานด้วยตัวเองด้วยซ้ำอ่ะ มันไม่ลงล็อกเลยไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ยังไงยังไง ดอกซากุระเพียบครับ สวยงามเวอร์ ก็ยินดีต้อนรับกลับนะครับ ท่านไลมีเวลาให้ผมสักนิดไหม เออ ว่าไง เออ มีว่ามาเลย แต่เร็วๆหน่อยแล้วกันนะ เพราะฉันต้องเตรียมตัวไปบุกจีนแล้ว อือฮึ เออด้วยความเคารพและนับถือครับผม เออฮะ Will you leave command to ก็คือช่วยให้ผมเป็นแม่ทัพได้ไหมครับ ให้ผมเป็นคนนำทัพนะฮะ อือฮึ คือคุณพระองค์ไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับผมอ่าฮะ and I think แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้คือต้องใช้เวลาในการพักผ่อนนิดนึงนะ เอออ่าฮะ I'm going to เอาเหรอไลบอกว่าฉันนะพักผ่อนพอแล้วอ่าฮะอ่าฮะนายเป็นกุนซือชินนะฮะอ่าฮะไม่ใช่เป็นหมออ่าฮะเอาเวลาที่มาเป็นห่วงฉันเนี่ยไปคิดดีกว่าเราจะชนะสงครามนี้ได้ยังไงอ่าฮะ อ่าฮะ ท่านไลผมเข้าใจ ว่าท่านต้องปรารถนาสิ่งใด แต่ว่า ฮะ no not been the same since you were struck by the arrow ครับ ก็หลังจากที่โดน แต่ว่าคือหลังจากนั้นเนี่ยคือ ไม่ใช่ดิ หลังจากที่ไลโดนธนูปักอกไปอ่ะ ไลเปลี่ยนไปเลยนะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ โดนธนูปักอย่างนั้นวิ่งปลอได้ยังไงก็ไม่รู้นะ อืม ก็ ครับ อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เออ I see there's no fooling you อะ จะบอกจริงๆเหรอเนี่ย ยังไง Take my head Take my hand อ๋อแปลผิด เดี๋ยวก่อน ลายเป็นหุ่นกระบอกหรือไงเนี่ย You understand now, don't you? My time is little and my choices are none, and there is no way I can stop all this now. ฮะ อะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็คือ เราไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไลครับ เออ แต่ว่าไลเนี่ยเอา คือเหมือนบอกความจริงให้ชิออนรู้แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับร่างกายเขาครับ เออ เขาบอกว่าเนี่ยลองจับมือฉันดูสิ เออ แล้วพอชิออนจับมือ ของไลปุ๊บ ก็ตกใจหน้าซีดกันเลยทีเดียว เออ แล้วไลก็บอกเป็นไงเข้าใจแล้วสิ ฉันไม่มีเวลาแล้ว ไม่ ฉันไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้วอ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็ฉันก็ไม่มีความสามารถในการหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ มีคนอยู่ตรงนั้นเปล่า เออ ครับผม ว่าไงครับ The thing cannot be trusted Lock him อ้าวเฮ้ย What พอบอกความจริงไปปุ๊บ ไลก็สั่งขังชิออนเลยเว้ย ซะงั้น อะไรวะเนี่ย ครับชิออนบอก เออเอ้ย ท่านโชกุนได้โปรดคิดใหม่ด้วยเลยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ให้ขายวิญญาณให้ปีศาจไปแล้วหรือไง ก็คือชิออนบอกว่า เฮ้ย คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คุณไปในเส้นทางนั้นไม่ได้นะครับ งงจัดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย I know that this path will be stained with blood and I can't let you walk with it with me ฮะครับผมก็คือไลบอกว่าเออไลบอกว่าเออฉันรู้นะว่าเส้นทางเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเลือด และฉันไม่อยากให้นายเดินมันไปพร้อมกับฉัน เออ และตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวแล้วอ่าฮะ Sen I believe in you that you would come to the shine ฮะ You don't change at all ฮะก็คือครับเรื่องทั้งหมดเนี่ยไลวางแผนไว้หมดแล้วนะเออไลรู้ว่าถ้าเกิดไลไปบุก สั่งคนไปบุกที่อาณาจักรเมลอ่ะพวกของพวกเราจะมาช่วยที่นี่ เอออืมอือฮะอ่าฮะ Sign me up for the conversion I'm just double ครับผม นี่ก็มาบ่นเฉยๆนะว่าเออนี่คือบ่นเรื่องอดีตเนาะอืมอือฮึก็ talent has what he probably just want to show your skill อ่าฮะอ่าฮะ I am happy that I can match bread with you in public ครับผม ก็คืออาจารย์เนี่ย เอาชื่อของไอ้เปียกลงแข่ง แข่งดาบ ก็ไอ้เปียกบอกเดี๋ยวก่อนนะฉันเป็นเงานะเว้ย เออ ฉันเป็นสตันแมน เออ จะไปลงแข่งเพื่ออะไรวะเนี่ย เออ แล้วไลบอกเอ้ย เพราะว่าอาจารย์อยากจะให้ทุกคนเห็นฝีมือของนายยังไงล่ะ แล้วฉันเองก็ดีใจนะที่ได้สู้กับนาย ในที่โล่ง อืมเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย โอ้โหอ่าฮะ อือหือ อือหือ Yes, I am certain me will know peace อ่าฮะ ฮะ อะไรวะ อือฮะ ครับ อืม การต่อสู้เมื่อกี้เป็นการล้มมวยอ่าฮะ อือฮะ อือฮึ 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 อ่าฮะ so if you ever do that again I will อ่าฮะ คือไม่พอใจครับไลบอก คราวหลังอย่ายอมอีกไม่ใช่ดิคราวหลังอย่าออมมือฉันอีก อย่างเด็ดขาดเออ ไม่ยอมไม่ยอม อืม อืม อือฮึ You will give us strong enough to beat me ก็คือณจุดๆนี้นี่คือไลไลแข็งแกร่งสู้เซนเซียของเราไม่ไหวเนาะเออ แล้วอีท่าไหนโลมันเปลี่ยนกันได้ยังไงวะเนี่ยอือฮึ เพราะว่าช่วงแรกๆนี่คือที่เราเห็นใช่ไหมคือ เออเขาบอกว่า เซนเซย่าเนี่ย การต่อสู้กับเซนเซย่าครั้งสุดท้ายเนี่ยคือเซนเซย่าสู้ไม่ได้เลยนะ อืม อืม ก็ไม่รู้โลมันไปเปลี่ยนกันตรงไหนนะอืมฮึ ทุกที อือฮะ นี่ก็แค่สัญญากันครับว่าทั้งสองคนจะเก่งขึ้นแล้วมาสู้กันใหม่ จงอย่าหลงทาง ทำนองนั้นอือฮึ ในวิธีดาบ You are still as strong อ่าฮะ as you always been ฮะอ่าฮะ that keep up my end of the bargain อืม ก็คือไลไม่ใช่ดิเซนเซียก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับไลก็บอกว่าฉันจะต้องทำตามสัญญาของตัวเองเนาะเออ อือฮึ โอเค ก็เหมียวใหญ่ก็มาส่งเราครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ที่นี่ก็ปลอดภัยแล้วเออ อ่าฮะก็ไม่รู้จะขอบใจยังไงเลยจริงๆอือฮึ อือฮึ อือฮึ อ่านาโคโกบอกว่าถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลืออีกก็เรียกฉันได้ครับ This is everyone home นี่มันเป็นบ้านของทุกคนนะฮะ and the great Nekoko อ่าฮะ will come and every time ครับผมคือเมื่อถ้าเกิดที่นี่ต้องการความช่วยเหลือฉันจะมาช่วยทุกเมื่อนะเออทำนองนั้น อ่าฮะ I am ก็คือดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น โอเค อ่าฮะ Even though you come from a different world, you still my family อ่าฮะ so please ครับผมก็คือนี่ครับ ถึงแม้นาโคโกะจะมาจากโลกคู่ขนาน แต่เธอก็เป็นครอบครัวเราเสมอ อืม อ่าฮะ ก็เราเจอกันครับเหมียวใหญ่ ไปกลับหมู่บ้านกันก่อน ฮู้โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เออ เราไว้ค่อยเจอกันครับ